นี่แม่มาแล้วแบบ exclusive มากนะคะ ต้องบอกว่าอะไร จัดเต็มเลย วิวเกิน 360 องศา มันได้มาก ความบรรยากาศที่ร้านอาหารนี้มันแบบอลัง อลังงานการสร้าง แล้ววิวนี่ โอ้โห สวย วิวสวยมาก เอามาฝาก แต่วันนี้ดินเนอร์ แชมเปญเขาเบาๆ ข้างหลังก็จะเป็นวิว 360 ตรงนี้มีวิวข้างหลัง จะบอกว่า I love you baby love you to me kiss me มันได้วิว มีหมูกระทะ มีกุ้งหอยปูปลา อันนี้คือมีทุกรายการเลย วันนี้สุดแซ่บมาก ต้องร้องเพลงนะ ฝากใจไปกับทะเล <laughs> นะ สั้นๆ เราเอามาให้ดู เราอยู่ที่ปราณบุรี หัวหิน อ๋อ ประจวบ <laughs> ไม่ใช่ อยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์ วิวมันได้มาก ได้ไหม ได้ไหม ได้ วิวมันสเก็ต คนก็สวย คนก็สวย <laughs> แล้วเย็นๆ เขาก็จะมีแบบเรือหาปลาออกประมง แล้วก็ทำเป็นคลิปจัดเต็มสั้นๆ นะ คนก็สวย แว่นก็สวย ค่ะ วันนี้ก็จะอัปโหลดรัวๆ เลย แม่มาแล้ว ขอบคุณสำหรับผู้ติดตาม วันนี้สั่งหลายอย่างเลย มาดูอีกคลิปหนึ่ง ทีนี้วิวนี่บอกว่าเกินร้อยเกินล้าน